นี่นะครับนี่เป็นวิวโรงแรมนะ มาเที่ยว โรงแรมยูนิโก้สันตาล่านะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมดูในห้องนะแต่อาจจะเละหน่อยเพราะมาแล้วเมื่อวาน เข้าไปอยู่แล้วหนึ่งวัน
ถ่ายให้พี่ติ๊กดูอะ
พาพี่ติ๊กดูนี่ครับ เข้ามาบรรยากาศในห้องนะ เขาจะมีตรงนี้ นี่เข้ามาก็จะเจอเลยนะครับชั้นวางของนะพี่ติ๊กนะมี การน้ำร้อนมีเหล้ามีอะไรเสร็จร้อยแล้วก็ใต้ชั้นวางของก็จะมีนี่ตู้เย็นใบเล็กๆนะครับสำหรับแช่ของต่างๆนะพี่ แล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน อ่า ฝั่งซ้ายมือนะ ก็จะเป็นราวแขวนเสื้อ ครับเข้ามาราวแขวนเสื้อ
ตู้เสื้อผ้า
อ่าเข้ามาของแขวนเสื้อนะพี่ติ๊กนะดูนะ เข้ามาเป็นราวแขวนเสื้อ
แล้วถ่ายวีดีโออยู่
ครับนี่ของผมนะเลือกเป็นห้องพูลวิลล่านะเพราะมากับครอบครัว
อะไรห้องไอห้องคอนเน็ก
อ่ะ ห้อง connect นะพี่มีระบบต่อกันเลยนี่ก็มีประตูปิดตรงกลางปุ๊บดึงออกมาฟึบ ก็
ไม่เนี่ยเก็บไปใส่
ทะลุไปอีกหนึ่งห้อง
เก็บไปบ้างนะเก็บ
นะแต่ว่าประตูเนี่ยมันมีล็อกล็อกได้ล็อกได้ นะครับ นี่เข้ามาทางนี้ฟึบ นี่เดินตรงมานี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับพี่ติ๊กครับผม แล้วก็ข้างที่นอนก็จะเป็นห้องน้ำโอ้โห work มากแต่ต้องบอกว่าแอร์ที่นี่หนาวมากที่นี่หนาวหนาว ครับ ก็เดี๋ยวนี่เขาจะมีทีวี ครับมีทีวี มีเครื่องเล่นซีดีด้วยนะครับพี่ติ๊ก แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ๆนี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาอ่าจะพาไปชมด้านนอกพี่ติ๊กห้องผม work มากผมจะบอกให้ฟังนี่ เปิดประตูออกไปฟึบ นี่พี่ติ๊กห้องผมเป็นไงติดสระน้ำเลยข้างบนนี่จะเป็นสระเด็กพี่แล้วเดี๋ยวมีเส
จากุซซี่
ฮะ
จากุซซี่
ข้างบนนี่เป็นยาคุชินะแล้วเดี๋ยวข้างหลังมีมีสระเด็กอีกนี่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 เดี๋ยวผมใช้ถ่ายบรรยากาศนี่นี่ห้องผมนะนี่นี่พี่ติ๊กดู นี่เป็นยังไง นี่ นี่อันนี้ก็คือติดทางขึ้นเลยเป็นไงครับ ห้องที่ผม ส่งมาให้ดูเป็นไง work ไหมดูยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเจ๊ยิ้มหน่อย กูดไปเล่นกับน้อง โอเคจบแค่นี้
แล้วไปดูห้องเหรอ
อีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันเนี่ย
เอาให้ดูข้างนอก
อ่ะให้ดูข้างนอกกันนะอ่ะ อีกห้องหนึ่ง ห้องจะเป็นอย่างนี้ฟื้ฟื้ฟื้เหมือนกันพี่เพียงแต่ว่าเป็นห้อง connect คือติดต่อถึงกันได้นี่ เวลามีลูกมีเต้าหรือเวลาจะทำอะไรก็สบาย นะเราปิดประตูไม่มีใครเข้ามาแล้ว นะโอเคพี่บรรยากาศ เปิดให้ดูแล้วข้างนอกโอเคไหมครับ